อ่ะ ว้าย ไม่ได้สอนเลย นางดูลูกนางอย่างเดียวแน่ๆเลยพี่บอล ไม่ต้องสอนเลยอะ เฮ้ย แกเป็นใคร ทำไมแกน่ารักอย่างนี้ เป็นไงเพิ่งรู้ใช่ไหมว่ากล้วยมันอร่อยมากอุ้ยไม่รักยิ่งใหญ่แล้ว ไม่รักยิ่งใหญ่แล้วจริงๆบอกเลยอุ้ย มือแม่กินไม่ได้ค่ะ เอาติ้งติ้งก่อนติ้งติ้งเดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นๆ พี่บอลดู
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะ ทุกคนก็รู้กันดีใช่ไหมคะว่ายายพาโชคเนี่ยเป็นควายที่นิสัยค่อนข้างเคร่งขรึม เป็นมาเฟียนิดๆขี้ระแวงหน่อยๆ ยิ่งเวลาที่พาโชครู้สึกไม่ปลอดภัยเนี่ยเขาก็จะพาแม่ต๊อบวิ่งออกกำลังกายค่ะ อันนี้เราแค่วิ่งเล่นกันเฉยๆนะคะ ไม่ได้มีอะไร การแสดงล้วนๆค่ะ เพื่อคอนเทนต์ จริงๆพาโชคเขาเป็นควายที่อ่อนโยนมากนะคะ พาโชคเนี่ยไม่เคยทำข้าวของเสียหายเลยค่ะ ผิดกับบักใหญ่ที่เล่นอะไรไปทั่วมั่วไปหมด แต่พาโชคเขาคงเคยถูกคนทำร้ายมาก่อนค่ะ ก็เลยจะมีความขี้ระแวงสูงมาก เวลาที่แม่ต๊อบอยากสอนให้เขาลองกินอะไรใหม่ๆเนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าหยิบอะไรให้ก็จะไม่รับเลย แบบกล้วยเนี่ยค่ะ แม่ต๊อบสอนพาโชคมาสองปีกว่าแล้ว ไม่กิน ยังไงยังไงก็ไม่กิน ฝักก้ามปูเขาก็ไม่กินค่ะ อะไรที่นุชยื่นให้เขาคิดว่าเป็นยาพิษทั้งหมด จนกระทั่งเมื่อสองวันก่อนก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะ พวกเราก็กำลังติดตั้งกล้องที่ปลอกคอของยิ่งใหญ่อยู่นะคะ เพราะอยากเห็นมุมมองควายแบบเจ้าเบตงค่ะ แล้วทุกคนดูตรงนี้ดีๆนะคะ อยู่ๆไอ้เจ้ายิ่งใหญ่อะก็คาบกล้วยแล้วก็โยนไปให้แม่เขา เป็นกล้วยไข่จากบ้านของแม่พ่อบอลค่ะ ยายพานางก็เห็นว่าลูกหยิบให้ ก็เลยยอมกินค่ะ และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่แม่ต๊อบตื่นเต้นมาก เพราะว่าพาโชคกินกล้วยได้แล้ว โอ้ my god
จริงเหรอ กินเหรอ
กัดระหว่าง
กินไหม คนเก่ง กิน กิน กินแล้ว กิน ไม่กิน กินเร็ว
มันเด็ดออกทำไมอ่ะ
กินไหมไม่ดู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 
น้องตามไปเปื้อนอะไรมา
โอ้ยมอมมาก <laughs> ไปทำอะไรมา เด่นให้รู้เฉยๆเหรอเฮ้ยกิน กินไหม
และใช่ค่ะ น้องกินกล้วยเป็นแล้ว คราวนี้ก็ลำบากแม่ต๊อบแล้วค่ะ
โอ้ยหัวใจจะวาย เก่งมาก อ่ะติ๊งติ๊งได้ไหมติ๊ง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 แบบยิ่งใหญ่ได้ไหมครับ ฮะพาโชค โอ้ยตายแล้ว ติ๊งติ๊ง ติ๊งติ๊งนี่ติ๊งติ๊งเอาดังๆเอาดังๆอ่ะให้กินก่อนก็ได้ให้กินก่อนอ่ะ ว้าย ไม่ได้สอนเลย นางดูลูกนางอย่างเดียวแน่ๆเลยพี่บอล ไม่ต้องสอนเลยอะ เฮ้ย แกเป็นใคร ทำไมแกน่ารักอย่างนี้ เป็นไงเพิ่งรู้ใช่ไหมว่ากล้วยมันอร่อยมากอุ้ยไม่รักยิ่งใหญ่แล้ว ไม่รักยิ่งใหญ่แล้วจริงๆบอกเลยอุ้ย มือแม่กินไม่ได้ค่ะ เอาติ้งติ้งก่อนติ้งติ้งเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวใจเย็นๆ พี่บอลดู พี่บอลดูลูก <laughs> หนักเลยคราวนี้ <laughs> เก่งมาก <laughs> กินแม่แล้วหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งสติ พอโชค พอโชคใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ถอยหลังก่อน ถอยหลังก่อน อ่ะติ้ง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  เอาให้ดัง เอาให้ดัง ติ้งติ้ง ว้าย ตายแล้ว แกเป็นใคร แกไม่ใช่ควายใช่ไหม ยิ่งใหญ่ <laughs> งอนปะเนี่ย ไว้ตายแล้ว ไว้ตายแล้ว เก่งมาก ติ้ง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  เก่งอ่ะ เอาให้ได้ยิน เอาให้ได้ยินเสียง เอาติ้งติ้งอย่างนี้ ติ้งติ้งแบบนี้ มาเร็ว มาช่วงมา ติ้งติ้ง บ้าบอ เขาทำได้จริงๆ ไม่ฟุกเลย สังเกตมานานแล้วใช่ไหม ชัวร์เลย โอ้ยแม่แม่จะเต็ม <laughs> เก่งมาก เก่งมากๆ กินอีกก็ติ้งติ้งนะ โอ้ยตื่นเต้น หัวใจจะวาย อ่ะมา ติ้งติ้งอ่ะขออีกรอบ แม่ขออีกรอบ ติ้งติ้ง ติ้งติ้งเนอะมันทำเป็น โอ้ยยิ่งใหญ่จะงอนแล้วเนี่ย อบอึบ พาโชคแบ่งให้ลูกบ้าง ยิ่งใหญ่มาครับ ยิ่งใหญ่มา ยิ่งใหญ่มา ยิ่งใหญ่ อ่ะ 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 ยิ่งใหญ่มา อ่ะ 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 ของยิ่งใหญ่ อ่ะ ของยิ่งใหญ่ อันนี้ของยิ่งใหญ่ครับ อ่าม เอายิ่งใหญ่งอนนะเนี่ย <laughs> อ่ะพอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว บ๊ายบาย พอบ๊ายบายแล้วต้องรู้ว่าแม่จะสอนหนูยังไงอะเนี่ย บ๊ายบาย หมดแล้วค่ะ หมดแล้ว หมดแล้ว บ๊ายบาย ไปกินหญ้านะคะ โอเคไหม ไปกินหญ้า พรุ่งนี้ค่อยมากินต่อเดี๋ยวท้องอืด <laughs> ยังยังไม่ได้ยินเลย เอาใหม่ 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 <laughs> เก่งมาก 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 น่ารัก ยังไง ดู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 เขานะคะ เออ นี่ <laughs> เก่งมาก เก่งมาก อ่ะ เก่งจังเลยอ่ะ อ่ะ โอ้ <laughs> <laughs> ทำหน้า
สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ได้เลยนะฮะ ยิ่งใหญ่เป็นควายไถ่ชีวิตในความดูแลของแม่ต๊อบครับผม แล้วที่นี่ก็ยังมีพี่ๆวัวไถ่ชีวิตอีก ห้าสิบ กว่าชีวิตด้วยฮะ แค่ช่วยกันดูคลิปยิ่งใหญ่ แม่ต๊อบก็จะได้มีรายได้มาเลี้ยงพี่ๆวัวครับผม ฝากกดติดตามช่องกาลครั้งหนึ่งฟาร์มไถ่ชีวิตด้วยนะฮะ
โอ้ยแม่ต๊อบเสียงจะแหบค่ะ นับวันยิ่งใหญ่ยิ่งพูดเก่งขึ้นทุกวัน ยังไงพวกเราก็ฝากติดตามช่องทางทุกช่องทางที่ชื่อว่ากาลครั้งหนึ่งฟาร์มไถ่ชีวิตด้วยนะคะ ภารกิจนี้แม่ต๊อบตั้งใจมากจริงๆค่ะ ที่จะดูแลพี่ๆวัวทั้งหมด ให้กินอิ่มนอนอุ่น ไปจนวันสุดท้ายของชีวิตค่ะ หรือหากท่านใดรักและเอ็นดูเด็กๆที่นี่ ก็สามารถสมัครโปรแกรมสมาชิกเดือนละ หกสิบเก้า บาท เป็นค่าอาหารอิ่มหนึ่งวันของสัตว์หนึ่งตัวได้เลยนะคะ แล้วแม่ต๊อบจะทำคลิปน่ารักน่ารักมาให้ชมกันเป็นการตอบแทนค่ะ
หรืออุดหนุนสินค้าของพวกเราได้เลยนะครับผม